ยินดีต้อนรับกลับสู่ Luxury Auto วันนี้เราจะพาคุณไปชมสิ่งที่พิเศษสุดๆ การอัปเกรดรถถัง M หกสิบ เอ สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนอาจคุ้นเคยในฐานะรถถังจากยุคสงครามเย็น แต่ตอนนี้มันได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังการรบระดับแนวหน้า และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกระบบโดรนที่ถูกติดตั้งเข้ากับรถถังรุ่นใหม่นี้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตัวเปลี่ยนเกมของสมรภูมิยุคใหม่เลยทีเดียว เริ่มจากพื้นฐานกันก่อน M หกสิบ เอ สาม เดิมนั้นเป็นรถถังหลักที่ถูกใช้งานมานานหลายทศวรรษ แต่ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบยกเครื่องใหม่แทบทั้งหมด แม้ว่ารูปร่างภายนอกจะยังคงเอกลักษณ์ของเดิมอยู่บ้าง แต่สิ่งที่อยู่ภายในและอุปกรณ์ภายนอกต่างๆได้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและสอดคล้องกับการรบยุคใหม่มากที่สุด และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือระบบโดรนที่ถูกผนวกรวมเข้ามานั่นเอง บริเวณด้านหลังของป้อมปืนหลักคุณจะเห็นแท่นปล่อยโดรนที่ถูกหุ้มเกราะอย่างดี ด้านในสามารถบรรจุโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ ลำโดรนเหล่านี้สามารถขึ้นและลงจอดในแนวตั้ง VTOL ได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์ในการใช้งาน ระบบนี้สามารถควบคุมแบบอัตโนมัติหรือควบคุมด้วยนักบินจากภายในตัวรถก็ได้ ทั้งหมดนี้ถูกเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมหลักของรถถัง หมายความว่าลูกเรือสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากภายในโดยไม่ต้องออกจากตัวรถแม้แต่นิดเดียว เมื่อโดรนถูกปล่อยขึ้นไปมันจะทำหน้าที่เป็นดวงตาในอากาศของรถถังทันที ด้วยกล้องความละเอียดสูงเซ็นเซอร์จับความร้อนและระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวโดรนสามารถหมุนได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กลับมาที่หน้าจอควบคุมภายในรถ เพื่อให้ลูกเรือตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ในสถานการณ์จริงโดรนเหล่านี้สามารถลาดตระเวนข้างหน้าเพื่อตรวจจับศัตรู ซุ่มยิงหรือแม้แต่ตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงอย่างกับระเบิดได้ล่วงหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งลูกเรือและหน่วยทหารที่ปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ความสามารถแบบนี้คือสิ่งที่รถถังยุคเก่าไม่เคยมี และเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การที่เทคโนโลยีช่วยยกระดับยุทธวิธีการรบอย่างแท้จริง โดรนยังสามารถใช้เพื่อชี้เป้าให้กับปืนหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ของตัวรถเองหรือส่งข้อมูลไปยังหน่วยอื่นผ่านระบบการสื่อสารแบบดิจิทัล ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานสอดประสานกันภายในระบบยุทธการดิจิทัลที่ล้ำสมัยมากที่สุดในรถถังสายพันธุ์ เอ็ม หกสิบ ที่เราเคยเห็นมา สำหรับแฟนๆ ของ Luxury Auto ที่หลงใหลในยานพาหนะทางการทหาร รถถัง M หกสิบ เอ สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมระบบโดรนนี้คือการหลอมรวมระหว่างประวัติศาสตร์กับอนาคต ที่ถูกออกแบบมาเพื่อโลกยุคใหม่อย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอให้คุณชมก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ